มันต้องมีปรับมันต้องเปลี่ยนอะไรกันบ้างแล้วออฟฟิศเนี่ยไม่งั้นนะโต๊ะทำงานเนี่ยมันก็อยู่ที่โรงนวดอะตลอดเนี่ยนี่ก็นอนนวดตรงนี้ไม่ได้ทำงานกันพอดีฉะนั้นผมว่า Spec Space ออฟฟิศมันต้องมีการเปลี่ยนโฉมครับผม
คือพี่รู้ไหมว่าเหตุผลที่ต้องมานั่งที่ไหนเห็นไหมมานั่งได้คนเดียวเอง
โอ้โหนั่งคนเดียวสิ นั่งคนเดียวก็มากินพื้นที่หมดแล้ว
เฮ้ยบูลลี่บูลลี่บูลลี่
ไม่ ไม่ใช่มันไม่ได้แบ่งปันใครนั่งได้เลยก็ต้องชวนมานั่งสิว่าเออมันประชุมกันเพราะส่วนมากเราประชุมกันทางนู้น
อ๋อ เนี่ยแล้วพอ แล้วพอก้มอย่างเงี้ยพี่ทำคอมอย่างนี้ไม่ได้ไง
เออ
มันเมื่อยเห็นปะพี่ต้องซื้อของเข้าออฟฟิศ
วันนี้ก็เลยถึงเวลาที่จะมีการแบบปรับเปลี่ยนออฟฟิศบ้างเพราะจริงๆแบบโฮมออฟฟิศมันก็มีมานานแล้วแหละของเดิมที่เป็นของวินเทจของเก่าที่เราเก็บไปอยู่แล้วแล้วก็มาใส่สมๆเนี่ยในออฟฟิศอะไรเงี้ยแล้วก็มีโซฟาเนี่ยแล้วก็เอามาใส่สมๆโดยที่ไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ Modernform เขาก็บอกมาว่าตอนนี้มีแบรนด์ใหม่แบบพรีเมียมชิคเก๋เห็นทีเดียวมันต้องสะดุดมันตรงกับความต้องการของ Spec Space มากขึ้นที่
เท่ขึ้น
อยากจะให้เราเนี่ยเท่ขึ้น
เท่ขึ้น
up level ขึ้นมีพลังมากขึ้นฉะนั้นก็เลยอยากจะลองไปดูว่าแบรนด์ใหม่ของ Modernform เนี่ยชิคเก๋แล้วก็เท่แล้วก็มันสะดุดตาเนี่ยเป็นยังไงชื่อแบรนด์ว่า POESY ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ของชิ้นไหนติดไม้ติดมือกลับมาเปลี่ยนออฟฟิศกันบ้าง มาถึงแล้วนะครับโชว์รูมของ POESY แน่นอนนะครับว่าพอมาถึงโชว์รูมไม่น่าเชื่อว่าเขาเอานายแบบมาให้ผมเนี่ยได้ดูเฟอร์นิเจอร์เหรอครับเนี่ยคัดสรรมาอย่างนี้เลยครับคือพนักงานของ Modernform เนี่ยอยากรู้ว่าพนักงาน Modernform เขา
พี่โป้หลุดแล้ว
เขาคัดหน้าตาเหรอครับ
หลุดแล้ว หลุดแล้วเอาใหม่
ไม่ต้องหลุดนี่เร็วๆเพราะจริงๆจริงเห็นไหมทุกคนนึกว่านายแบบอะแต่จริงๆไม่ใช่จริงๆนี่คือคุณโป้กับคุณก๊อฟซึ่งเป็นผู้มีอุปการะคุณในวันนี้ที่พาเราชมเฟอร์นิเจอร์สวยๆจากแบรนด์
เอาใหม่โป้หลุดแล้ว
POESY ซึ่งเป็นแบบโดยที่ Modernform ก็เป็นคนนำเข้ามาเองเดี๋ยวก็จะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมแต่ก็ต้องบอกก่อนไหม <laughs> ก็ในแบบแหละจริงๆคือในแบบแหละซึ่งแน่นอนว่าไปเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบรนด์ POESY คือมีความแบบพรีเมียมอะโทนสีที่แบบเขียวขี้ม้ากับสีส้มตุ่นๆที่ไม่ได้แบบสดใสหรือรุนแรงเกินไปอะไรเงี้ยเลยมันมีความแบบ tasteful stylish อยู่ดี Modernform ทำไมถึงเลือกจะนำแบรนด์ POESY เข้ามา
ทุกคนรู้จัก Modernform กันอยู่แล้วเนาะ Modernform เนี่ยอยู่ในตลาดมากว่า สี่สิบห้า ปีนะครับก็เป็นผู้นำทางด้านออฟฟิศฝั่งทางบ้านของเราเนี่ยเราจะเน้นสินค้าบ้านที่เป็น Modern Classic หรือว่า Modern Contemp เป็นหลักนะครับแล้วก็บ้านเนี่ยจะเป็นบ้านที่ไซส์ขนาดใหญ่ ห้าสิบ ล้านบาทเป็นต้นไป ทีนี้เราก็มองเห็นช่องว่างทางการตลาดสำหรับคนรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตมาช่วงนี้เอ๊ะเขามีพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปจากคนสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะครับเขาอยู่ในที่อยู่อย่างเงี้ยฮะที่มันมีขนาดไซส์เล็กลงไม่ว่าจะเป็นคอนโด ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมที่มันเล็กลง ความที่มันมี emotional หรือว่ามีความ tasteful design เนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์กับกลุ่มคนรุ่นนี้ เราก็เลยคิดว่าแบรนด์ POESY ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่เน้นในเรื่องของสไตล์เป็นหลักนะครับ สไตล์การออกแบบของเราก็จะค่อนข้างมีเอกลักษณ์ tagline ของตัวแบรนด์เราอย่างเงี้ยก็คือ stylish นะครับคือการมีสไตล์ที่มีเอกลักษณ์นะครับ tasteful นะครับคือความเรียบง่ายที่มี taste นะครับแล้วก็ crafted นะครับคือการทำการผลิตการออกแบบที่พิถีพิถัน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ POESY นะครับที่เรานำเข้ามา
Design Direction หรือว่า Design Language ต่างๆนานาที่มีความชัดเจนของแบรนด์ POESY เนี่ยคืออะไรครับ
ผมมอง POESY จริงๆแล้วเหมือนเป็นเหมือนตัวแทนบทสนทนาระหว่างเฟอร์นิเจอร์กับลูกค้าหรือ user ที่อยู่เฟอร์นิเจอร์มันไม่ได้จัดแค่เฟอร์นิเจอร์สมัยนี้อย่างถ้าเกิดคุณไปจะซื้อของเข้าบ้านใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ต้องสามารถตอบเป็นตัวเราได้ ผมแค่รู้สึกว่า POESY เข้ามาทำหน้าที่ในการเป็นตัวเชื่อมหรือบทสนทนาระหว่าง user กับตัวสินค้า เพราะไม่งั้นเท่ากับว่าเฟอร์นิเจอร์ทำหน้าที่แค่ในเชิงฟังก์ชัน แต่ในเชิงที่เป็น emotional ที่สัมผัสได้ที่คนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวนี้ต้องมีความรู้สึกผูกพันกับมันวะเพราะถือว่าคนจ่ายเงินสมัยนี้ไม่ได้จ่ายแค่เรื่องฟังก์ชันละคนจะเริ่มจ่ายรู้สึกว่าเราพึงพอใจกับมัน นี่แหละคือสิ่งที่ POESY เป็นอยู่
ฉะนั้นวันนี้ก็เลยขอพาคุณผู้ชมชาว SPECSpace มาชมพร้อมๆกันแล้วกันว่าในโชว์รูม POESY เนี่ยมีเฟอร์ตัวไหนที่น่าสนใจและสะดุดตาคนบ้างตามมาสเปคครับ คือที่รู้สึกว่าแบบแบบคือเหมือนโต๊ะไม้เพราะโทนสีมันใช่แบบไม้ beige อ่อนๆเทาๆน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยแต่พอดูมันเป็นหนังแล้วแบบมันเพิ่มความพรีเมียมเพิ่มความ luxu ให้กับห้องไว้ได้เลยเนาะแล้วก็อันนี้ได้ข่าวว่าตัวตัวนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์โชว์เหมือนกัน
ใช่ iconic เลยตัวนี้
ผมว่าถ้า iconic ตัวเนี้ยไปตั้งไว้ที่บ้าน หรือว่าตั้งไว้ที่ออฟฟิศเนี่ยสักตัวนึงผมว่าก็เท่เหมือนกันขึ้นมากับ floor lamp สักตัวหนึ่งโอ้โหใช่เลยโอ้โหแล้วดูเก็บ
ใช่
detail ความหนังที่อยู่ตรงนี้
ใช่ฮะ
ที่วางมือที่พักแขนแล้วก็เล่นตัว
อะคริลิกให้มันดูลอย
อะคริลิก เออ
อ่า
เท่แล้วก็ยังแบบเออนั่งสบายอีกอยากรู้ราคาสิ
<laughs> ราคาไม่แรงเชื่อผม
ไม่แรงไม่แรงดีมากทดไว้ในใจก่อนอ่ะไปกันต่อ
ต้องบอกว่าตัวนี้ที่ผมรู้สึกว่าเหมาะกับคุณเป๊กเพราะว่ามีสไตล์ฟอร์มที่เป็นลักษณะความเป็น free form เข้ามาเจอกันใน สอง ชิ้น แต่สิ่งที่มาเซอร์ไพรส์นั้นคือวิธีการเล่นกับ material ที่เอาหินมาเจองานสานหวายเพราะจริงๆมันยังมีความแตกกลิ่นเป็นแบบว่าเรโทรนิดๆซึ่งแบบแอบเห็นคุณเป๊กก็ยังมีการแต่งตัวสไตล์นี้บ้างเพราะว่าอันเนี้ยค่อนข้าง match
ถ้าผมชอบคือหนึ่งอย่างคือชอบสัจจะวัสดุอยู่แล้วที่มันมีความหินมีความไม้แต่มันดันมีความ
ใช่
craft ที่พิถีพิถันอยู่ตรงเนี้ยที่มีงานสานอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบที่พี่ก๊อฟบอกมัน freeform แล้วมาชนกันแล้วก็ detail ของตัวไม้ที่ข้างล่างอ่ะดูดิแล้วก็ไอตัวขอบทองเหลืองข้างล่างอ่ะตัว brass นี่แบบมันเพิ่มความพรีเมียมขึ้นมาดูแพงมาก
ผมว่ามันเป็นการเอาสิ่งที่มันแบบว่า contrast มาเจอกัน แล้วแบบว่าพอมันอยู่ด้วยกันปุ๊บมันดูแล้วมันลงตัวมันไม่เขินอะไรอย่างเงี้ยถ้าแนะนำนะตัวเนี้ยสะท้อน character คุณเป๊กชัดเจน
ลองนั่งแล้วคิด
ได้ได้โอเคลองนั่งดู
ไม่ใช่
ก็เห็นมาคุยถึงเรื่องตัวนี้ก็ลองนั่งดูถ้าเปิดประตูออฟฟิศเข้ามาเป็นตัวนี้เหรอของเดิมอะคือมันเป็นแบบฟอร์มเดิมๆอะแต่แบบนี้มันก็คือ free form ขึ้นมาขอมีความ curve นิดนึงเพิ่มความน่าสนใจผมว่านั่นคือความไม่เหมือนใครแล้วกันโทนสีผมว่าอยู่ง่ายและอยู่สบาย
ต้องบอกว่าเข้ากับชุดคุณเป๊กเนี่ย
ใช่ เห็นไหมแล้วมันสีตุ่นๆอย่างนี้แล้วมันจะรู้สึก calm ขึ้นพาสเทลเอยผสมกับสีมัสตาร์ดเอยอะไรเงี้ยผมว่ามันชอบ
แต่นอกเหนือไปจากนั้นจริงๆเราก็ custom ได้ว่าอยากได้สีอะไรเราก็สามารถเลือกได้ด้วยเดี๋ยวจริงๆขั้นตอนการเลือกสีเนี่ยเดี๋ยวไว้ว่ากันตอนจบเอาตัว
ฮะ
shape เอาตัวสไตล์ที่เราชอบก่อน คือตัวนี้นะฮะก็ถือเป็นตัว iconic ของ POESY เหมือนกัน
ตัวนี้จะสไตล์มินิมอลหน่อย คือถ้าคนชอบแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่หวือหวา แต่สิ่งหนึ่งที่คงอยู่ของความ POESY คือสะท้อนความเป็นสัจจวัสดุเจว่าตัวนี้โครงสร้างตัวแขนเลยตัวนี้จะโชว์ความเป็นไม้ ash ทำสีเข้ม แล้วก็โชว์ความเป็นแบบ wood grain อย่างชัดเจนแล้วจะว่าถ้าเกิดมองมองเผินๆเนี่ยมันดูแบบเฮ้ยมันดูลอยนะมันดูเบาอะแต่พอนั่งแล้วมันก็รับแรง ต้องบอกว่า POESY ที่เรามองกันเนี่ยจุดเด่นเลยคือสัดส่วนดี
แต่ขอลองนั่งก่อนเออจริงด้วย
สัมผัสแล้วมันดี
มันเหมาะกับการทิ้งตัวแล้วข้างหลังมันแน่น
คือนั่งแล้วมันจะเอียงนิดนึงให้ช่วงหลังเรารับพอดี
เออ นี่เลย <laughs> ไม่ไม่แต่แต่รู้สึกว่าเออนั่นคือการใส่ใจรายละเอียดนะถ้าตั้งไว้แบบหน้าออฟฟิศเงี้ยแล้วแล้วก็แขกมารอผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะรู้สึกดีตั้งแต่สัมผัสที่นั่งลงไปว่าเฮ้ยนี่คือ detail นะที่เจ้าของออฟฟิศเนี่ยเขาเลือกมาให้แล้วนี่ก็เท่ mood tone นี้ก็ได้เหมือนกันสมมติบ้านขาวบ้านดำอะเนาะผมว่าถ้ามันมีมี mood tone สีดำสีเทาแล้วก็เพิ่ม detail ของหินอ่อนเข้าไปอ่ะมันรู้สึกว่ามัน glam ขึ้นเพราะแค่เห็นก่อนว่าคุณชอบอะไรสมมติว่าคุณชอบสัจจวัสดุเป็นหินอ่อนก็มาเลือกหินอ่อนและฟอร์มแบบนี้แต่พอฟอร์มแบบนี้ได้แล้วปุ๊บสามารถเปลี่ยนสีได้
พี่อยากได้อะไรโซฟาหนังไม่ใช่เหรอ
พี่อยากได้โซฟาหนังเหรอกูหรือมึงอยากได้ อ๋อโทษโทษโทษเออ
ตามสคริปต์อยากได้โซฟา
ใช่ใช่ รู้แล้วหลุดบ้างหลุดบ้างหลุดบ้าง
งั้นเดี๋ยวพาไปดูโซฟาหนังดีกว่าครับ
เข้าให้ผมเลยโอ้
โอเคได้เลย
ป้า
นี่เข้าให้ผมเลย
ได้เลยครับ
นี่เลยครับ ตัวนี้แนะนำ
เฮ้ยมันนิ่งๆแล้วก็สงบสงบดีนี่โอ้โหแต่การนั่งตรงนี้มันแบบเออมันสบายโซฟาหนังแค่เอาให้คุมโทนกับตัวห้องทำความสะอาดง่ายเนาะไม่เก็บฝุ่นอันนี้แค่นี้ก็รู้สึกว่าตอบโจทย์แหละอืมแล้วที่นั่งสบายๆแบบ firm ๆอีกโอ้โห มาปุ๊บนั่งตรงนี้ก็ได้แล้วบางทีออฟฟิศแบบมุมแบบพักผ่อนตอนลูกน้องไม่อยู่ก็จะเผลอประจำอันนี้อาจจะเหมาะสมมากเลย
ถ้าเกิดตอนหัวหน้าไม่อยู่
หัวหน้าไม่อยู่เหรอ ก็จะเหมือนกันก็ยาวเหยียดกันไปแล้วแต่ใครจะยาวเหยียด
แนะนำให้ติดกล้องไว้ดิ
<laughs> ติดไปแล้วแต่ตอนนี้ลูกน้องไม่รู้วิ่ง
รู้ก็เลยไม่พูด
อ่าราคาก็จับต้องได้นี่ไงจับต้องเรียบร้อย <laughs> ใช้ได้เลยนะโอ้โหเพราะว่าอะไรครับแบรนด์ POESY ทำไมถึงทำราคาให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างชัดเจนใช่ไหม
เพราะเราคิดว่าคนรุ่นใหม่ก็เพิ่งเริ่มทำงานเนาะอาจจะเป็นเริ่มเป็น manager ใหม่เงินก็อาจจะเอาไปลงทุนเยอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะช่วยเหลือส่วนหนึ่งด้วยการแบบมี offer สินค้าที่ราคาไม่แพงเกินไปจับต้องได้ครับ
ผมเชื่อทุกคนเนี่ยไม่ต้องมีความรู้ดีไซน์ก็ได้นะ เห็นตัวนี้แวบแรกอ่ะก็รู้แล้วว่าคือเด็ด
ใช่
คือเปรี้ยวเพราะต้องบอกว่าพอจริงตั้งแต่เราเลือกวัสดุที่เป็นหินมามาเจออะคริลิกที่เป็นอะคริลิกใสซึ่งไซส์ประมาณเนี้ยไซส์ใหญ่มากเพื่อต้องการทำให้ตัวหินเนี่ยมันดูลอยขึ้นมา แล้วก็มีการแบบว่า storage ตรงนี้ที่เป็นงานสีพ่นจริงๆมันเหมือนงาน sculpture
ฟอร์มก่อนอย่างแรกที่มันดู futuristic หน่อย ยังมีความ timeless ของการออกแบบแบบเรโทรสมัยอวองการ์ดหรืออะไรประมาณที่เขาเน้นตอนช่วงนั้น มันก็เลยดู timeless ถึงทุกวันนี้ แต่ใช้ material ใหม่ๆ ที่มันดู modern ขึ้นมา แล้วก็ใส่ความเนี่ย modern เข้าไปกับความ gloss ที่มันดู futuristic เข้าไปอีกอะพวกไหนที่มันทรงพลังที่เห็นแล้วแบบต้องซื้อต้องโดนโว้ยอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เดี๋ยวจะมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากจะโชว์ครับ ก็จะเป็นพวกเซตของพวกตู้นะครับ ก็เป็น sideboard นะครับที่เอาไว้สำหรับแบ่งพื้นที่พักสายตาเป็นไม้จริงนะครับ
อืม
มีวัสดุสีสันที่สวยงาม นอกจากไม้แล้วตรงนี้ก็ยังเป็นเหล็ก ก็เป็นการโชว์สัจจะวัสดุเหมือนที่เราเคยคุยกันไปในช่วงแรกๆ ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจ น่าเอาไปไว้ในที่ทำงาน
มันสามารถเป็น partition กั้นห้องได้หนึ่งแล้วฟอร์มสวย mood and tone คือได้ detail ในดีไซน์ก็คือตัวเหล็กเนี่ยมันทำให้ตัว shelf เนี่ยมันดูลอยได้ และคือพอมันบางอ่ะบางนั้นหมายถึงความพรีเมียมนะผมว่าเสริมความเท่ว่าเฮ้ยนี่คือ detail ของฉันนะ คือเนี่ยมันอยู่แบบเป็น shelf ด้วยกันได้ แล้วก็เน้นแบบ material ที่แตกต่างอีก มันเท่ตัวนี้มันเลยเท่ด้วย story การเล่าเรื่องของมันโดยที่แบบบอก tasteful มันคือเป็นอย่างนี้จริงๆแทบจะทุกชิ้นเลยนะที่ผมเห็นมาโดนๆทุกชิ้นเลยอะตอบโจทย์ผมมากเลยอะจริงๆโอ้โหเก้าอี้
โซฟา
โซฟานี่ก็โดน
เซตนี้ก็เป็นหนึ่งตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็น signature นะครับ สีสันสีเขียวนี่ก็ถือว่าเป็นสีของแบรนด์ POESY ก็เลยตั้งใจเอามาจัดโชว์ให้มันเป็นสีเขียวคู่กันนะฮะ ผ้าก็เป็นผ้าที่ถือว่าจับแล้วมี texture
เนี่ยผมว่าผ้าเนี่ยมันจะทำให้ดูบ้านของคุณดูมี value และดูพรีเมียมขึ้น เพราะว่าบ้านคุณดูแบบเฮ้ยใช้ของแพงมากๆ เหมือนกับแบรนด์ที่แบบหรูระดับโลกเนี่ยนะซึ่งอันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่ดังเหมือนกัน นอกจาก texture ผ้าแล้ว ตรงฟอร์มของที่วางแขนนี่แหละมันเท่เหลือเกิน detail ของมันเนี่ยแล้วมันโยงกับพวกขาตั้งเนี่ยมันก็จะฟอร์มกับเก้าอี้วินเทจมันน่าสนใจมาก ตรงที่แบบอ่ะลายไม้เอ่ยลายผ้าเอ่ยนะทุกคน แล้วก็เลือกมา match กับ coffee table ที่เป็นแบบโต๊ะหิน อันนี้ก็น่านอนยาวๆเหมือนกันอีกครับทุกคนครับผม หรือจะเป็นอันนี้ดีที่เปลี่ยนจากแบบโซฟาที่ออฟฟิศกำลังคิดว่าถ้าโซฟาหนังหรือโซฟาผ้า อันนี้ก็นั่งสบายแล้วก็ฟอร์มสวย
Coffee ตัวนี้สวย
สวยมาก
สาม material
มันมีแบบลูกเล่นกับการเล่น material
ใช่ฮะ
ได้เยอะจริงๆ แล้วไม่ได้เยอะเกินไป ไม่ได้น้อยเกินไปกำลังมีลูกเล่นแบบพอดีพอดีในการเล่น material คืออ่ะหยิบหินมาหน่อย หยิบไม้มานิด
ยังจริง ๆ มีลูกเล่นอีกของอันนี้คือมันเปิดออกมาได้ด้วย
อ่าใช่
เฮ้ย
สมมุติคนมีพื้นที่เหลืออยากให้คนตรงเนี้ย
เนี่ยเมื่อกี้ในหัวผมมันคิดอยู่แล้วว่า
enjoy ด้วย
อ๋อไอการตอบโจทย์ฟังก์ชันมันก็ต้องเหมาะสมด้วยกับการที่เราจะไปสเปคใน space ของเราอ่ะ
ใช่
อย่างเงี้ยผมผมคิดว่าเอ๊ะจะวางลำบากไหมนะหรือสุดท้ายเราจะนั่งแล้วยังไงแล้วจะมางีบแล้วเวลาเราเครียดเราก็เอาเป็นที่เท้าแขนอย่างเงี้ยเหรอเครียดจังเลย
นั่งดื่มกันได้ตรงนี้
แค่นั่งกินดื่ม high gloss ทำความสะอาดง่าย
ใช่ครับ
เนี่ยก็เช็ดมาปุ๊บอ่ะเรียบร้อยแล้ว วาย หกก็ไม่เป็นไร แต่ผมเป็น <laughs> ได้ทั้งความสวยงามได้ทั้งฟังก์ชันนะได้แล้วแต่เราที่เลือกฟอร์มที่เราชอบก่อน
ก็เดินดูกันมาเยอะเนาะไม่รู้มีอันไหนที่คุณเป๊กอะถูกใจบ้างหรือยัง เพราะว่าถ้าถูกใจแล้วเนี่ยเราจะได้ไปอยู่ที่ station ต่อไปทุก product ของเราเนี่ยเราจะมีไฟล์เป็นภาพสามมิติอยู่นะครับก็คือคุณเป๊กชอบอันไหนเนี่ยเราจะทำการจดไว้แล้วเดี๋ยวเราไป station ของ วี อาร์ นะครับเราเอาสินค้าเราเนี่ย
อ๋อ
floor plan ของบ้านคุณเป๊กหรือออฟฟิศของคุณเป๊กแล้วลองดูว่า proportion อะเหมาะหรือเปล่า
อ๋อ
สีที่ใช่ได้ไหมเพราะเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นภาพ สาม ดี
น่าสนใจมากเพราะว่า Product หลากหลายวาไรตี้และผมอ่ะดันชอบทั้งหมด ฉะนั้นผมจะเอาทั้งหมดเนี่ยไปใส่ในผ่าน วี อาร์ ได้ สิบ กว่าชิ้น ยี่สิบ กว่าชิ้น ร้อยกว่าชิ้นผมไปใส่ใน
ใส่เอาเข้าออกได้ตลอด
ได้ครับ
อันนี้หยอกหยอกก็มีในหัวแล้ว แต่ว่าเอ๊ะจะเป็นสไตล์ไหน ซึ่งอันเนี้ยล้ำๆแบบ futuristic แบบ high gloss ก็ได้เฮ้ยหรือว่าเป็นเรโทรแบบนั้นก็ได้
ใช่ครับ
เฮ้ยหรือจะเป็นหนังหรือเป็นโซฟาเป็นผ้า
หรือจะ mix สไตล์ก็ได้เพราะเป็นตัวเรา
ตามไปสเปคครับ ดูเฟอร์นิเจอร์ของจริงจากแบรนด์ POESY ไปแล้ว ตอนนี้เข้าสู่โซน วี อาร์ ใช่ไหมครับ โซนนี้มีอะไรพิเศษและก็น่าสนใจบ้าง
ก็คือ วี อาร์ เนี่ยก็เป็นโซนที่เรียกว่าเป็น service ใหม่ของทาง POESY มันเป็นโซนที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยหลังจากที่เราเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้วของ POESY ของเราเนี่ยมันก็จะสู่ขั้นตอนของการที่เราเอาลองมาลงแปลนที่ทางคุณเป๊กเอามาเนาะว่าสินค้าที่เลือกมาเนี่ยลงอยู่ในสภาพแวดล้อมจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่า ชอบไม่ชอบตัวไหนเปลี่ยนได้เนาะลองวางบิดซ้ายบิดขวา หรือว่าไม่ชอบในเรื่องของวัสดุหรือว่าหนังหรือว่าสีก็สามารถมีให้เลือกเปลี่ยนจริงๆเราทำได้ทุกอย่างเนี่ยไม่เกินสามสิบนาทีดูปั๊บเห็นปุ๊บเห็นราคาออกมาช็อปได้เลย
แต่ตอนนี้ก็นั่งมานานแล้ว แล้วเขาเป็นใครครับเนี่ยเขาไม่พูดครับเนี่ย
<laughs> อ๋ออ๋อผมเองครับผมเอง
อ่า
อันนี้เป็นเป็นน้องกรณ์นะครับก็ถือว่าเป็น brand ambassador ของทาง POESY นะครับหน้าที่ก็คือจริงๆแนะนำสินค้าทุกอย่างเลยเนาะถ้าไม่มีโป้ไม่มีพี่ก๊อฟเนี่ยจริงๆก็เป็นน้องกรณ์แหละที่รับคุณเป๊กแล้วก็พาดูทุกอย่างดูทุกอย่างเสร็จเดี๋ยวเขาน้องกรณ์เนี่ยเขาจะพาคุณเป๊กอะมาที่จุดนี้เราก็เริ่มลงแปลนกัน
พี่เป็นผู้ไม่รู้นะ เป็นเหมือนลูกค้าท่านหนึ่ง
ครับ
customer ท่านหนึ่งเข้ามาคือน้องกรณ์ทำอะไรบ้าง
ก็คือพาชมเสร็จสมมุติลูกค้ามีตัวที่อยากได้แล้วในใจอะครับให้ทางผมถ่ายรูปตัวโค้ดหรืออะไรอย่างนี้มาครับถ้าคุณลูกค้ามีภาพตัวบรรยากาศภายในบ้านหรือพวกตัวไฟล์แปืลนพื้นที่อะครับก็สามารถมาให้ทางผมออกแบบต่อได้เลยครับโดยที่ใช้เวลาเบ็ดเสร็จประมาณสามสิบนาทีครับอ๋อ
อืม อ ม อืมอืมอืม อืม สามชั้นอย่างนี้ล่ะ
อ๋ออันนั้นสามสิบนาทีไม่น่าทัน
<laughs>
<laughs> ถ้าสามสิบนาทีผมที่เคยทำได้นะประมาณสองห้องครับ
เออ อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คือขึ้นอยู่กับความพร้อมของทางคุณลูกค้าว่ามีไฟล์ภาพไฟล์แปลนอะไรแบบนี้มาให้ทางผมด้วยหรือเปล่า
แต่ถ้าไม่มีก็คือรูปถ่ายก็ได้เป็นตีไปเฉย
ใช่ครับเป็นตีบก็สามารถทำได้ครับเพราะอย่างเมื่อสักครู่อะครับที่เราเดินดูกันก็อันเนี้ยครับก็คือเป็นตัวที่ทางเราออกแบบแบบว่าจัดวางตามที่
ก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ อ่านี่จำลองมาโอเค
brief มา
Home Office ของ SPECSpace ก็จะมีน้องนั่งประชุมกันประปราย แล้วผมก็เข้าไปบ้างเนี่ยให้รู้สึกว่ามันอยู่สบายๆแบบบ้านมากกว่า
ใช่ครับ โดยที่นอกจากการวางแปลนแล้วอะครับสามารถ render ออกมาเป็นภาพ สาม มิติหรือแบบอ่าสามร้อยหกสิบ องศาได้ด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็คือสามารถเลือกมุมเลือกอะไรที่ถูกใจ
อ๋อ
แล้วก็ render ออกมาเป็นภาพได้เลยครับ
อ๋อ
กด render โดยที่ภาพที่ render ออกมาก็จะประมาณนี้ครับ โดยที่สามารถเลือกเวลาว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นกลางคืนก็ได้เหมือนกันครับ
อืม อืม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 
แล้วในขั้นตอนต่อมาสมมุติว่าจะ confirm แล้วว่าเลือกชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้เราก็ทำใบเสนอราคาหรือตัวราคาครับให้ลูกค้าได้ดูได้เลย
อื
ทันทีครับ
ม มาถึงเวลาที่ SPECSpace จะได้ space ที่ใช่แล้ว หลังจากสเปคของมาแล้ว เมื่อกี้ที่เลือกมานะก็เป็นโซฟาที่พี่ก๊อฟบอกเลยว่าเหมาะกับเป๊กมาก ตัว Coffee Table ก็คือเป็นตัวนั้นเลยตัว
นี่ครับมันก็จะโผล่มาแล้วครับใช่ครับ
อ่าจะโผล่ภาพขึ้นมาเลยทันที พี่ว่าโซฟาเข้าคู่ไปเลยดีกว่า เพราะพี่รู้สึกว่าโอเค
เข้าคู่
ถ้าอยากจะโตขึ้น แต่ยังมีความเป็นตัวของเราอยู่ มีความสนุกของตัวเราเหมือนเดิมแหละ
อ่าเข้าใจผมแนะนำอย่างนี้ก็
อืม
ครับ
ลองเปลี่ยนโซฟาที่ที่
เออเออ
shape มันเป็น organic form
อ่า
อ๋อแบบตัวหน้าสุดตรงนั้นอ่าได้ครับ
อ่าตัวด้านหน้า
อ่าฟึบมาดูนะครับ
ได้ครับได้
ทรี ดี อ่า นี่ไง เป็นจะเป็น
อ่า
ไม้จะเป็นหนัง
ใช่ครับ เป็นผ้า
เราเลือก fabric
จะเป็นผ้าแล้วก็เลือก texture ได้อีก
ใช่ครับได้หมดเลยครับ
ใช่ครับ
อ่ะครับ อันนี้เป็น lounge chair สีเดียวกันเลย เพราะเมื่อกี้เรามาดูสถานที่จริงแล้ว space จริงแล้ว เราก็จะเห็นของจริงว่า เฮ้ย เราหยิบนั้นผ่านตาว่าเราชอบสีนั้นแล้วก็ลงมา แต่พอมาเลือกสีอ่ะมันกันว่าเราก็ต้องผ่านเวลาในการเลือกอีกทีอยู่ดีว่า เฮ้ย จะเอาสีอะไรนะ อันใหม่ดีนะเออเออแล้วเริ่มลังเลเหมือนกัน
เริ่มลังเล ช้อยเยอะ
เอ้ย มีโต๊ะ ซี อี โอ ด้วย
ได้ครับ
โอ้โห โต๊ะนั้นเลย โอเคโต๊ะนี้เลย iconic piece ที่ดูเป็นแบบอวกาศหน่อย
อ่าได้ เดี๋ยว ไว้ตรงไหนดีครับ พอทำจริงก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงไหนพอหรือไม่พอได้ครับก็สามารถจัดวางในส่วนอื่นได้ง่ายขึ้นด้วย
เอ อ เราเอาตัวเฟอร์มาลงผ่าน วี อาร์ แล้ว รู้สึกว่าถ้าขนาดไม่พอดี proportion ไม่พอดี ปรับสี ปรับ mood tone ปรับ proportion ได้ ตามที่เราต้องการ อ่ะ ก็ง่ายนะในโซน วี อาร์ ตรงนี้
ใช่ครับ
โดยที่ขั้นตอน render ก็จะประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีครับก็จะออกมาเป็นภาพเลยครับ
อืม render หนึ่งนาทีเท่านั้น
ใช่ครับขึ้นอยู่กับความคมชัดที่อยากได้ด้วยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
โอเค
โอ้โห เป็นไง ว้าวว้าวเวอร์มากเลย <laughs> ซึ่งจริงๆเราก็เลือกมาแล้วมันก็จะคล้ายๆเดิมแหละ ตอนนี้คือ
ครับ
วิวจำลองเป็นวิวเมือง ให้มันคล้ายกับของจริงฮะ โทนที่ทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนขึ้นก็คือมันมีการคุมโทนมากขึ้นของตัวเฟอร์นิเจอร์ก็คือครีมครีม beige เทา แล้วก็มีตัว iconic ที่เป็น coffee table ที่มันเด่นขึ้นมาวันนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็ตัวโต๊ะทำงานด้วยที่เด่นขึ้นมาผมว่าไม่หวือหวาแต่ยังมีสไตล์ยังมี detail อยู่ยังมีความเท่อยู่ ถ้าจะมาดูก็คือต้องมาดูที่นี่
ที่เนี่ยครบสุดเป็น flagship ของ POESY จะเป็นชั้น สอง ที่ Modernform Tower นะครับศรีนครินทร์กับอีกที่หนึ่งก็คือ Modernform โชว์รูมที่ ซี ดี ซี ทักเราที่ช่องทางออนไลน์นะก็ได้นะครับ จะเป็น ไอ จี จะเป็น Facebook จะเป็น ไลน์ แอด POESY อย่างเงี้ยทักมาส่งตัว floor plan มาให้เราล่วงหน้า
อืม
ให้เรา suggest ให้ก็ได้ consult ให้ได้เลยวันมาก็คุณเป๊กเดินมาเจอกันอ้าวเนี่ยคือ
อืม
plan ที่เราอ่ะคิดไว้ให้แล้ว
อื
ไม่ชอบใจเดินเลือกเพิ่มเติมได้ครับ
อ่า นี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่ผมก็อยากจะให้มาโชว์รูมเองนะ เออ search ในเพจเนี่ยมันไม่เหมือนกัน มาเห็นแล้วจะรู้ว่าเป๊กบอกว่า material ดีอะดีจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ เมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นหิน ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก หรือไม่ว่าจะเป็นตัวผ้าเองอะเป๊กว่าทุกอย่างแบบดีหมด แล้วก็มาเห็นทั้งฟอร์ม หรือหนังที่สัมผัสว่าหนังมันเนียนยังไงอะเพิ่งรู้ว่ามันมีนวัตกรรมใหม่ๆ ในการที่ทำให้เราจำลองเฟอร์นิเจอร์ของตัว POESY เนี่ยไปอยู่นั้นได้เลย แต่เป๊กเชื่อว่าสำหรับคน gen แบบคนรุ่นใหม่นะที่ชอบเฟอร์นิเจอร์ที่แบบ stylish tasteful แล้วก็มีความ craftsmanship อะไรเงี้ยพิถีพิถันเอ่ยคือแค่มองเห็นก็รู้แล้วว่ามันสวยงาม สนใจเรื่อง aesthetic เนี่ยที่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ฟังก์ชัน แต่ชอบก่อนว่ามันมี iconic piece ที่บ้าน ก็ลองมาดูก่อนได้ที่โชว์รูม POESY นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังดูไม่หมด เดี๋ยวผมจะแวบขอไปดูเพิ่มเติมต่อแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ
ฉะนั้นขอโดนไปตัวหนึ่งก่อนนะพี่
จ้างคุณโป้ให้คุณเป๊กยกกลับเลย
เดี๋ยวใส่ถุงให้เลยครับ
ใส่ถุงกันเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
ไม่ใช่โจ๊ก อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงโต๊ะ บอกว่า อย่าเพิ่งไปเอาฉันไปด้วยโอ้โหชิ้นนี้มันหิวใจอะยังไงก็ต้องขนกลับไปแล้วล่ะ แต่ถ้ายกไปแล้วไปจ่ายตังค์ล่ะ
โดนนะดิ
อ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวขอตัวไปทำออฟฟิศแล้ว ถ้าจะเป็นเปลี่ยนโฉมใหม่เมื่อไหร่ รอมาสเปคครับ ตอนนี้ไปก่อนเลยครับ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ใครพูด ใครพูดอีก ใครพูดอีก <laughs> เอาฉันไปด้วย